ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย มาแล้วจ้ะ
และแน่นอนเลยนะครับ ตอนนี้ครัวคุณต๋อยยกครับ
ยกครับ
เราอยู่กันที่เซ็นทรัลนครสวรรค์นะครับลานโปรโมชั่นชั้น
ครับ
จี นะครับสามวันสุดท้ายครับ
ใช่
วันนี้พรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนี้จบวันที่เจ็ดธันวาคมเลยครับ
ใช่
แน่นอนครับหนึ่งปีมีครั้งเดียวแล้วเนี่ยเหมือนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ปลายปีแล้วด้วย สวัสดีวันปีใหม่ยังยัง
ยัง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  แต่ว่ามากันได้คุณผู้ชมเพราะว่าหนึ่งปีเราเจอกันครั้งเดียว
ใช่
นะครับแล้วก็ดูว่าปีนี้เราก็มีของดีๆของใหม่ๆอร่อยๆไปฝากคนนครสวรรค์ด้วย
แล้วก็จะฝากใครก็เตรียมกันได้เลยนะฮะว่าจะต้องฝากใครเพราะว่านี่มันก็ใกล้ๆจะปีใหม่เต็มทีแล้ว
ครับ
ใช่
นะแล้วไม่ต้องห่วงฮะเรามีของแห้งเยอะแยะทั้งขนมทั้งของหวานของคาวมีครบถ้วนหมดมีหมด
อาหารทะเลก็มีที่เป็นของแห้งเก็บสต็อกไว้ได้อีกเรามีเรามีอีก
ใช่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 อย่าพลาดนะครับสามวันสุดท้ายแล้ว
ครับ
ครับ
ครัวคุณต๋อยยกทัพที่เซ็นทรัลนครสวรรค์นะครับแล้ววันนี้ก็มีเรื่องที่เป็นประโยชน์กับท่านมาบอกกันนะฮะระยะหลังๆเนี่ยพอเวลาที่มันแก่ขึ้นว่าง่ายๆนะอายุมากขึ้นจริงนะครับ บางคนนี่พอแก่ขึ้นแล้วมากขึ้นก็จะชอบแบบนี้ครับก็จะชอบอาหารที่เป็นแบบอาหารสำหรับคนแก่พวกมะลงมะระนะครับ
อาหารของผมครับ
ผมสองคนกินไม่เป็นเลยนะครับ
ใช่อันนี้เราไม่รู้จักเลยครับ
ไม่รู้จักเลยแต่วันนี้ก็เลยจะมาบอกท่านผู้ชมเรื่องราวเกี่ยวกับประโยชน์ของมะระแบบชนิดที่แบบเรียกอะไรทั้งต้มแล้วก็ทั้ง
ทั้งทั้งต้มและสด
สด นะ
มันแบบไหนจะกินดีกว่ากัน
ครับ
อ่า
วันนี้จะคุยเรื่องของมะระสดกับมะระต้มนะครับแบบไหนมีประโยชน์กว่ากัน
ครับ
มะระเนี่ยจัดเป็นผักรสขมที่ขึ้นชื่อเรื่องของสรรพคุณทางยาเลยนะครับเขาช่วยลดน้ำตาลในเลือดเสริมภูมิคุ้มกันบำรุงสุขภาพเพราะในตัวเขาเนี่ยอุดมไปด้วยวิตามินมากมายเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี ห้า บี หก วิตามิน ซี ก็มีครับนอกจากนี้นะครับมะระเนี่ยยังมีสารโมโนดีซีนนะครับที่ช่วยให้เจริญอาหารมากยิ่งขึ้นครับหลายคนอาจจะสงสัยว่า
อืม
ควรกินแบบไหนล่ะควรกินแบบสดหรือกินแบบต้มถึงจะได้ประโยชน์มากกว่ากัน
อืม อืมอืม
มะระสดเนี่ย จะจะมีปริมาณของวิตามินซีสูงนะครับแล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยมีมากกว่ามะระที่ผ่านความร้อนแล้วเขามีสารโพลีเปปไทด์พีนะครับที่ทำงานคล้ายกับอินซูลินครับช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดอันนี้ในมะระสดนะครับ
ใช่ ครับ
เหมาะกับผู้ที่เสี่ยงเบาหวานครับแต่มะระสดเนี่ยเขาจะให้รสที่ขมจัดเลยอาจจะทำให้คุณกินยากหน่อยครับและคนที่มีปัญหาพวกกระเพาะหรือระบบย่อยอาหารแบบอ๋อเนี่ย อาจจะทำให้รู้สึกระคายเคืองท้องได้ครับสำหรับสตรีมีครรภ์อันนี้ควรหลีกเลี่ยงเลยนะครับเพราะว่าการกินมะระสดในปริมาณที่มากเนี่ยอาจจะกระตุ้นการบีบตัวของมดลูกได้ครับ
อืม
ทีนี้มาดูเรื่องมะระต้มครับนี่แบบที่เรากินกันเป็นปกติเลย
อืม ครับ
มะระต้มเนี่ยมะระต้มจะช่วยลดความขมลงครับทำให้หลายๆคนเนี่ยรับประทานได้สะดวกขึ้นนะครับความร้อนเนี่ยคุณผู้ชมครับจะทำให้เส้นใยของมะระเนี่ยมันนุ่มลงครับจึงย่อยง่ายเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาระบบทางเดินอาหารแต่ ความร้อนครับอาจทำให้วิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระบางส่วนเนี่ยมันสลายไปหากคุณต้มนานเกินไปอาจสูญเสียรสชาติและคุณค่าอาหารบางส่วนครับ หากต้องการสารอาหารแบบเต็มที่นะครับเช่นแบบวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระควรเลือกมะระสดครับแต่ถ้าหากต้องการกินง่ายและย่อยง่ายมะระต้มเป็นทางเลือกที่เหมาะกว่าครับทางที่ดีที่สุดเป็นอย่างนี้ครับเราแนะนำงี้
อืม ย่อยง่าย
กินสลับกันครับเช่นบางมื้อคุณเลือกกินมะระสดกับพวกน้ำพงน้ำพริกอะไรอย่างนี้บางมื้อคุณเลือกกินมะระต้มในแกงจืดแบบนี้เพื่อให้ร่างกายเนี่ยได้รับคุณค่าอย่างสมดุลที่สุดครับ มะระจีนแล้วก็มะระขี้นกเนี่ยครับให้ประโยชน์ที่ใกล้เคียงกันแต่ มะระขี้นกเนี่ยจะมีสรรพคุณเด่นในเรื่องของการช่วยลดความดันโลหิต และช่วยบำรุงสายตามีวิตามินซีที่สูงนะครับช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะครับแล้วก็ช่วยต้านโรคเบาหวานเพราะมีสารหลายชนิดที่ออกฤทธิ์ต้านได้ครับ
จริงๆแล้วเวลาที่กินมะระได้เนี่ยมันก็อยู่ที่คนจริงนะฮะ
ครับ
บางคนไม่ได้จริงคุณณวัฒน์คนหนึ่ง
พี่โก้คนหนึ่ง
คุณโก้คนหนึ่งเขากินมะระขี้นก
เขากินไอเนี้ยไอเนี้ยกินไอเนี้ยได้
เขาเคี้ยวเล่นได้อะ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ทำให้ดู
น่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเขาคอยดูดิเนี่ยนี่เขาหั่นไปอย่างนั้นนะแต่ผมไม่เข้าใจถามจริงนะมันอ่าผมนิดนึงผมขอนิดนึงถามจริงผมอยากจะรู้ความรู้สึกคุณเนี่ย
มันขม
สำหรับผมมันขมมากเลยอะ
มันก็ขมนะอาแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นขมอร่อยอะอา
โอ
คือ คือหนูกินพวกไอ้พวกสะเดาพวกขี้เหล็ก
้
โอ้โหไม่มีทางขมเท่านี้หรอฮะไม่มีทางฮะสะเดาขี้เหล็กอะไรก็ไม่มีทางขมเท่ามะระฮะ
พวกอะไรเนี่ยของ
อันนี้มันขมมาก
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง มะระขี้นกด้วยนะฮะมะระนี่ก็ไม่ขมเท่าไหร่
ไม่ขมไม่ขมเลยอ่ะ
ไม่สลมอันนี้ถ้าเทียบกับขี้นกก็ถือว่าไม่ขมเลย คุณอ้อลองกัดดูนิดนึงนะนิดนึงนะแต่ผมไม่ได้พูดไม่ได้ล้อด้วยแต่คราวที่แล้วคุณกินมะระขี้นกไปทีเห็นป่ะ
อันนี้ยังขมน้อยกว่าแต่ก็ยังขม
ไอ้นั่นจะตายไอ้นั่นจะตายอ่ะ
แต่อันนั้นไม่ไหวเลยมะระขี้นกไม่ไหว
ใช่ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเขากินได้แต่อย่าลืมนะครับมันมีวิตามินซีและมันมีประโยชน์กับร่างกายนะครับแล้วแต่ท่านจะชอบอะไรยังไงแต่ว่าโดยปกติแล้วคนเราก็ไม่ได้กินมะระทุกวันหรอกนะฮะ
ครับ
ใช่
ใช่ครับ
เพราะจริงๆถ้าที่บ้านทำไมมีน้ำพริกก็คงไม่ได้กินหรอกมะระสดนะหมายถึงสดอยู่ดีๆใครจะกินมะระสดเปล่าๆเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ
ครับ โอ้โหไม่มี
ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีน้ำพริกมีไอ้โน่นไอ้นี่มันก็เออช่วยกันได้นะครับแต่ยังไงก็ตามที่ช่วยท่านแน่ๆนะครัวคุณต๋อยยกทัพตั้งแต่วันนี้
เข้ากัน
เป็นต้นไปคือสามวันนะฮะวันนี้วันศุกร์เสาร์อาทิตย์
สามวัน ใช่ครับ
เท่านั้นเอง
ถึงวันที่เจ็ดธันวาคมคือวันอาทิตย์นี้เท่านั้นนะฮะที่เซ็นทรัลนครสวรรค์ลานโปรโมชั่นชั้น จี นะครับกับครัวคุณต๋อยยกทัพหนึ่งปีมีครั้งเดียวครับ
อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ พักตรงนี้สักครู่ไม่ไม่กินโชว์สักนิดหนึ่งเหรอครับท่านผู้ชมได้ดู
โอ้หนูกินไปแล้วครับอา
นิดหนึ่งได้ไหมฮะผมจะได้บอกให้ท่านผู้ชมเห็นว่าเขาไม่เนี่ยดูนะฮะ
โอ้โห
เขาไม่รู้สึกจริงนะท่านผู้ชมเอาเอาจริงๆไม่ใช่คุณ
อะไรนะ กล้องไม่เห็นเหรอ
ไม่ไม่ใช่เออคุณเท่คุณเท่ออกอากาศหรือเปล่าไม่ใช่คุณ
เขาบอกว่ามันเล็กมันเล็กเออ
คำว่าขมไม่ขมคุณเท่ออกอากาศ
กินได้อะฮะคือถามว่าขมไหมมันก็ขมแต่ว่า
ได้จริงๆเลย คือเอางี้ณวัฒน์อะณวัฒน์อะเวลาเขาอยู่กับผมเขากัดกินอย่างนี้นะผมบอกตรงสำหรับผมนะ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยเลย
ผมมีความรู้สึกว่าเขาเท่ออกอากาศ
ใช่
นะครับแต่พอพอเราคัดกล้อง สองคนที่กลืนนะกินไปเรื่อยผมบอกไม่ใช่เท่ออกอากาศเขากินได้จริงๆ
ใช่ หนูกินได้เนี่ยอ่ะจะหมดแล้วเนี่ยเนี่ย
ใช่
ไม่ขมเลยหวาน
เออ
ขม
เฮ้ยแต่ พักตัวนี้สักครู่พบกับสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกันช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ไก่ไฟแดงครับ
ไก่ย่างที่เหมือนเป็ดปักกิ่งแบบนี้และนี่คือครั้งแรกที่หนูกิน
รับรองว่าไม่เหมือนใคร
คุณไม่เคยเจอไก่แบบนี้แน่ๆ
มันว้าวมากคุณผู้ชม
เขาหัวเราะเลยนะคุณบอกตูดกรอบเนี่ย
เนี่ยผมผมไม่ค่อยได้กิน
ด่าเขาหัวเราะเลยนะ ครัวคุณต๋อย